ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะก็มาอยู่กับผมนะนะโมนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับที่มาเอ้ยถ่ายคลิปตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากจริงๆนะ คือผมรู้สึกว่าผมเนี่ยอยากจะสร้างแบบลง ฟาร์ม monster ครับแต่ผมก็ไม่อยากสร้างแบบนั้นหรอกนะแต่ผมต้องจำใจสร้างครับ ไม่สร้างได้ไหมครับทุกคน ว่าผมว่าเนี่ยผมไม่สร้างดีกว่าผมไปฟาร์มเลเวลใน Nether ก็ยังดีนะ เฮ้ยรำคาญเสียงว่ะ เอ้ยมันเข้ามายังไงเนี่ย เฮ้ยมันเข้ามายังไง เปิดประตูบ้านเปิดประตูบ้านโอ้โห ปิดประตูโอ้โหมันมาอย่างเยอะเลย โอ้ my gosh ยังดีที่กูมีโล่ นะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยท่านนี้นะ ก็จะสู้กับซอมบี้พวกนี้ได้หรือเปล่าก็มาดูกัน ว้าว อย่าอย่า
Let's go.
อย่าอย่า อย่า ว่าวันฆ่าได้ เปิดประตู
เอืองขาดแขน
ว้าว ทู
ลิ้นขาดแขน
ฟิงฟิง ฟิงฟิง ฟิง บอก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  ดง อย่า ใส่ดอกคอไม้ด้วย
พันแขน
มันมาจากตรงนั้นน่ะเต็มไปหมดเลย ไหนๆก็มาละขอสู้ซอมบี้ไปเรื่อย
ไอโม ซอมบี้สตีฟเตี่ย
ๆไม่ มันเป็นซอมบี้พันขี้อ่ะ
พันกินน้ำบ่พี่
เออ โอ้โหมันมาแบบไม่ระวังตัวเลย อู้ ขอนอนก่อนได้ไหมเนี่ย เช้ามาค่อยจัดการค่อยง่ายครับ จะครบหนึ่งร้อยวันไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยอยากไปฟาร์มแท่งเบสครับ นั่นแหละสิ่งที่ผมอยากทำแต่คุณรู้ไหมการที่จะฟาร์มแท่งเบสได้มันต้องพาอะไรไป ขุดหิน เอาหินมาครับของ
เฮ้ย
แล้วก็แลกของกับ piglin ทำอะไรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับทุกคน ผมว่าเนี่ย
ไอ้โม่สอง
ผมเนี่ยคงน่าจะเจ็บหนักมากเลย ต้องเก็บของแล้วนะ เดี๋ยวใช้อีกรอบแน่นอน ขอเก็บเอาไว้ก่อนครับ บอกไว้เลยว่าโอ้โหหัวร้อนมาก ก็ผมตายเลย นะครับ ผมจะเซฟจุดเอาไว้ที่หน้าประตูนี้เถอะ อย่าได้อยากจะกลับก็กลับมาได้เออ อืมอืมอืม ออกมาไม่ได้ครับทุกคน ดูเนี่ยนะโอ้ speedrun โอ้แม่เจ้าน้อย
นี่
โอ้แม่สาวน้อย ขอวับก่อนนะทุกคน โอ้ย อาสปะ
ไอโม่เป็นหยัง ไอโม่ไอโม่เป็นหยัง
อย่าถามกันอยู่ได้ ผมก็วาร์ปกันมายี่สิบแล้วนะฮะ ก็ save จุดเอาไว้เลย save I am and I green
แปลว่าเซฟที่ไอโม่
save จุด save จุด แค่พูดไปอย่างนั้นอะอย่าพูด มัน
ลาวา
มัน save จุดให้กูโอ้ มันบอกว่า save จุดไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับก็มาหากระดูก แล้วก็กลับบ้าน
กระดูกอะไรครับพี่พี่กลิน
เฮ้ยไม่โอ้โหมันมาอีกแล้ว คุณเห็นไหมโอ้ยเด้งกลับได้ ตีกลับได้ตีกลับได้โอ้โหเออ กูเจ็บ ขอวิ่งหนีนะครับขอวิ่งก่อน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  เฮ้ยกูแค่จะมาหาเนเธอร์หวานเฉยๆ อย่ายิงกูอย่างนี้ดิกูตัวพุน ตัวกูพุน อย่ายิงกูอย่างนี้กูเจ็บ รู้จักไหมคำว่าเจ็บอ่ะ มันคงน่าจะไม่รู้จักครับอุ้ยสลามอีกโอ้โหอุปสรรคมันมีเยอะซะเหลือเกิน อย่างเช่นสลาม
โอ้โห
มันปาระเบิดมาอีกแล้วอุ้ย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 ตีแม่ง เออสเกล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 
จริง
ตีพวกน้อยๆก่อน ตีพวกน้อยๆก่อน เออสเกลยิงหัวกูแตก
ไอโม่ มาเบิ่งไดโนเสาร์
ชักก็
ด้วย
ไปเจ ก็อาจจะติดบักอย่างนี้เออนานๆสักนิดหนึ่งเพราะผมเนี่ยไม่ได้เล่นนานนะครับ ไม่เกี่ยวกัน
แต่เด็กๆเล่นได้
ผมก็จะเอาปุ๋ยมาเร่งเออการโตของเออ ของต้นอ้อยของผมนะเพื่อที่จะเอาต้นอ้อยเนี่ยไปทำอะไรเหรอ อ๋อจะเอาไป
ไปทำประตูเนเธอร์ครับ
ไม่ใช่ทำโต๊ะหนังสืออย่าพูดเสียกดิอย่าเสียกดิ
เอาผมอยากเสียกับพี่
อ้าวใครอยากเสียกก็ไปสักลายซะ
ไม่อยากเสีย
เสียกก็คือสักลาย อยากซักไหมลายอ่ะ
ไม่ แล้วมึงอยากสักไหม
เอากูก็ไม่ได้พูดนี่ว่ากูอยากซัก
ถ้ามึงพูด มึงโดน
อ๋อ
สมน้ำหน้า ตายเอง
ตาย
สมน้ำหน้าอยากตายเอง
ไอ้บ่ได้อยากตายเออ ขันมึงเข้ามาขันมึงกูสิบ่โหลดเกมให้คำให้กู
ก็ได้ก็ได้
มึงอีกตลอดกาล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 
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ ก็ได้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 
อีกตลอดกาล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 
ไอ้โม่ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ได้บ่ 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 ได้บ่
เออให้ให้มันพูดไปอย่างนั้นเลย
ได้บ่ไอ้โม
หูทนลมไปนะ
ไอ้โมได้บ่
หูทนลมไปครับทุกคน
ไอ้โมได้บ่
ให้หูทนลมเอาไว้นะครับทุกคน ไม่ต้องไปฟังมันนะ มันมักพูดดูอย่างนี้แหละครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยสะพานกู
เกือบตายโม่นี่สเกลลิตัน
อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดดับก่อน
ไอ้โม่คือบอไปจุดเซฟ
โอ้โหกูขอดับก่อน
โม่ไอ้โม่คือบอไปจุดเซฟอ่ะ
ไฟเออร์บอล ตูม
ไอ้โม่คือบอไปจุดเซฟ
เฮีย ขอวิ่งก่อนกูไม่ได้เกี่ยวพวกมึง เออ กูวิ่งก่อนขอวิ่งก่อนขอวิ่งก่อน แค่มันจะมาขุดเออบล็อกคอสเออไม่ใช่ไม่ใช่บล็อกอันนี้เฉยๆขอขุดก่อน เร็ว แค่จะมาขุดบล็อกอันนี้เฉยๆขอโทษขอโทษไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูตอบบล็อกขึ้น เดี๋ยวกูไปเอง
อ่าไม่ได้
อย่าอย่าอย่า อย่าช่วยอย่าทำให้กูเจ็บอย่าทำให้กูเจ็บ กูให้เจ็บกูให้เจ็บกูให้เจ็บ
กูแหงเจ็บเหรอ กูแหง
โอ้ยมันยิงมาสองรอบอ่ะ ดับไฟดับไฟเออ
ตาย
เออ กูว่าเอือแล้ว
โอ้โห เพื่อ
แม่งมันโจมตีมาไม่หยุดไม่หย่อนถ้ากูมีธนูนะกูจะซัดมันให้ตายไปข้างหนึ่ง ทำไมประตูมันเปิดยากจังวะ เล็งปุ่มไม่ได้นะ บูไฟ บูไฟครับบูไฟ มูฟออน สิ ทนทานไฟอย่างกับขี้ครับทุกคน
อ๋อพี่นโมว่าใครครับ ฮะ ไอโมว่าใคร
เอาก็วานให้ไม่ขาดไหม
อ้าวเหรอ
โอ้โหไอเด็กนี่มันมักเสือกกูอะ เสือกกูอะ ไอเด็กนี่มันมักเสือกกูอะ ดูมันครับดูมัน หน้ามันไส้ซะเหลือเกิน เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าดินอันนี้สามารถวิ่งได้เนี่ย โอ้โหดินอันพวกนี้แหละ หนืด เออต้องต่อบล็อกขึ้นแบบรวดเร็วครับ จะขึ้นไปข้างบนครับ จะขึ้นไปข้างบน จากไหม คนชอบขึ้นอ่ะ ต่อบล็อกขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆ คนชอบหัวร้อนกับประตำการ์ตูน แล้ว โอ้โหมันต่อบล็อกอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ย มันมาอีกคนแล้วมันมาอีกคนแล้ว
ไอคิว ไอคิว
มันมาอีกคนแล้วมันมาอีกคนแล้ว
ไอคิว ไอคิวไผซื้อมา
เพราะไอเออส่งเงินมาให้ซื้อเองหมื่นเดียว
ไผไผซื้อให้ก่อน
หมื่นไผซื้อให้ อีพ่อไอส่งเงินมาให้ ไอไปซื้อเอง
เอาไอพี่วีคือบอกว่าไอคิวไปกรุงเทพ ไปอีกแล้ว
ไปซื้อจะยัง โอเค
เออโอ้ยไอ้เหี้ยนี่
ไอโมเล่นไม่ครับแม่งหัวร้อนตกลาวาตายเนี่ยตัวนี้เธอ
ใครมันยิงกูเฮ้ยมึงอย่ายิงกูดิ ขอร้องเลยสาธุสาธุอย่าตายอย่าตาย เฮ้ย
ตาย
เออ
โม่ปรับของบ่ตกบ่เยดอะเยดอะปรับของบ่ตก
โอ้หัวร้อนเออกูไม่ไปแม่งแล้วโนทงเนเธอร์
โมมึงลงคลิปต่อ
อืมไอโมเปิดไอโมถ่ายคลิป
อืมถ่ายคลิป
แม่งไม่ไปแล้วโน
ตัวบักโมมันก็บ่ลงคือเก่า
เนเธอร์ ในทิป
บักโมมันบ่ลงดอก
บ่ลงอ่ะ
ของเรามันสิบ่ลงอันนั้น มันสิบ่ลง
เฮ้ย
เป็นไดโมการขับมอไซค์
อืมเสือว่าสร้างมาอยู่
เออ
เขากะครับ
ไปเบิ่งอยู่งานนี่บ่
ไอคิวเขากะครับมอไซค์
กระโปรงเพชรไม่แค่สี
ไอคิวเขากะครับมอไซค์
อยู่กับพุ่งมาฝานเด้อต้นทางหลังบ้านอย่าเอาใหญ่ๆเลย
ง่ายขึ้นมามึงไปซื้อรถซาเล้งเองเด้อ
บ่
เอาเลาะไปไปมันต้นจ้าง
บ่ซื้อ
เอาบ่ซื้อ
องค์
ซื้อมอไซค์
เลาะทางขีดๆขึ้น
เออกะสันมึงซื้อรถ
เอาต้นนี้สูง
ตอนประมาณ
มอไซค์เด้อมาสิ
ตอนประมาณของกูปหกกูก็ขับซาเล้ง
เงาเอาเลาะบักฮุงอ่อนติดมาจากสอง ปอเงาๆนะ
เออนั่นละกูขับ ขอบอก
เพิ่นอยู่
เขาก็
ไปอ่ะ
หันบ่
ขับเป็นเขา
บาทมันเก่าละโม เป็นไง
ขอทำฟาร์มมันเตอร์
โมโมโมบาทมึงเขาเป็นไง
โอ้ยมาเคี่ยวมาตักน้ำกินดูดิ
ครับ ยุ่ง
นี่น้ำกินนี่เห็นบ่อยู่ติ
มาปุ๊บแม็กโดนใส่เลย ก็ไม่ไปแล้วในถงในเธอเนี่ย
กูเดินตามปั๊มจะไม่รับรองแต่กูไม่ยืมไม่ได้เรื่อง
ผมเหนื่อยนะ อย่าร้องเพลงดิ
เอาลงหมดนี่มันแต่
แบบ ตัดไม้แล้วล้มหมดต้นนะครับผมจะทำฟาร์มมันเตอร์
ฟอร์มมอนเตอร์อะไร
เออกระโปรงก็แมงใบไม่บ่หลบน้ำ มึงว่าบ่หมู่
เอาก็กูไม่ได้ลงหมดโหดขนาดนั้นเนาะ แบบตัดเลยลงหมดต้นเนอะ กูมีหมอนหนึ่งอยู่เลยที่สามารถตัดแล้ว ล้มหมดต้นได้
ก็แค่ตัดเบิดละ ก็แค่ตัดหลากซื่อๆมันก็หล่นออกมาลงมาเบิดเลย
เออมันมีอีกหมอนหนึ่งที่มันสิตัดแล้วมันก็สิค่อยๆล้มลงมา
นั่นล่ะ มันเอาชีวิตรอด
ไอคิวไอคิวไอคิว
หนึ่งล้านวัน
ไอคิวนี่ไงเนี่ย อ่าไอ้ยิ้ว
ยัง
ออกมา
นาทีเดียวเด็ด กัปตันเนี่ยเออไอเหรียญโยยอยู่
ออกมา ออกมา
คิวฮูบอมอนนี่คือมีในโลก
ยัง
ออกมา
ยังไอเหรียญอยู่
นี่ ออกมา
เอามาอย่างกัปตันไอเหรียญอยู่
ออกมา
อย่างว่าแม่งกัปตัน
เออ คุดทน ทุกคนนะมองไปนะผมจะขุดบล็อกดินบล็อกนี้
กัปตันมากินข้าวมา ว่าท่านอยากสิย่ามไหนสิอยาก
ดูนะดูนะทุกคนผมจะขุดบล็อกดินนี้ วี วี
ไม่เห็นได้กิน ไม่อยากที่กิน
มันโง่นะครับผู้ชม ไอหมอนี่มันโง่ครับมันโง่
กิน
โง่มากแบบ
กินขนม
แบบหันครบหนึ่งร้อย นี่ยังบอกครับ
เมื่อกี้วุ่นวายมากนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้อะไรนะ
ก็มาลังตัวกัปตันกับไม่อยาก
อืม
กัปตันออกจากตัวเลย
มึงเป็นแมงสั้นมึงหูจักเด็กน้อยบ่
เอาว่างไว้เอาว่างไว้
ผมก็เออ
หัวซาเด็กน้อยสิ
กรอเมื่อกี้วุ่นวายมากนะเพราะ ผมก็เพิ่งมานะ
นี่ตัวโตเพียว
ฮะ
ไหนผู้หญิง
เอาไปจ้า
เฮ้ยมึงอย่าเล่นดิ เล่นลิ้นกู
บ่จ้าครับ
ผมก็กำลังทำโปรเจกต์อยู่ดีๆนะมันก็วุ่นวายขึ้นมาแบบกระทันหัน คือเพื่อนของผมเนี่ยจะเข้ามาช่วยผมตัดไม้ด้วยนะ
เอ้ยเห็นตัวดีเลย
Dream
ว่าไปหาน่ะ
ตัวดีมอ่ะ
Dream บ่แม่นดีมันสิบ่สกินอย่างซั่น
ตัวดี
เยี่ยมนะ
เรียนดีๆยักกวนกัน
ตัวเที่ยวเที่ยวหาตัวเจอไหม
ผมก็จะเออ หาสกินอย่างอื่น
นี่หมดจัง
เออผมก็จะตัดไม้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าเพื่อนผมจะเข้ามานะ
ตัวตัวนี้คือตัวยังตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชาย
ผู้ชาย ยังมาถูด
อี
บอกพี่ว่าแมงยันยังมาถูด
คิดตุดว่ะ
ตัวนี้
เด้อ ผู้ชายเทพแห่งสวรรค์
ก็จะ
คือว่าไปเรียนน้ำบักกิ้งหาที่บ้านน้ำ
มาก
บางทีมันมันไป มันไปเล่นน้ำอยู่อันนั้น อุบลรัฐเอิญไปเล่นน้ำอยู่อุบลรัฐ
เพียวกำลังเขามาแล้ว
ไปกับไผเนียน
เพียวกำลังเขามาตัวเพียวโคตรเทพเลย
อืม อันมูมันพาไปมันก็เลยไปนำ
มาเบิ่งตัวเพียวเดียวกับตัน จอก กระจอกจ้ะ เท เป็นตัวไหน
ตัว
มามา มามามาถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ทำ
คันเป็นตัวกระจอก
ฮัลโหลเป็ด
บอกมัน คัน เฮ้ยไอ้มู
มันเป็นตัวกระจอก
เฮ้ย
อี
อ่า มาเบิ่งมาเบิ่ง
เขายืนเบิ่งซื่อๆห่วย
มาเบิ่งตัวเพียวตัวเพียวมาแล้ว
ลูกเชือข้าวแมงหันมาแมงตัวเสีย
ตัวเพียวมาแล้ว อืม อยู่ตรงนี้หรอก ไหนโคตรจอ
เออเออเออให้ว่ากัปตันบ่ต้องเบิ่งก็ได้
ตอบนะ เทพ เทพบุตรเทพซ่าเด้
กัปตันกัปตัน กับไอ้นโมบอกว่าหะให้บ่ให้กัปตันเบิ่งหรอก
ซ่าเด้
มันมักพูดด่าคนอื่นว่ะ รำคาญตอนมันพูดด่าคนอื่นว่ะ
เนี่ย เมื่ออันตอนนี้มันสเต็ปตอบคิดหรือสติ๊กคิดอยู่นี่
กูกำลังตัดไม้รัวๆยาวๆ
ว้าเกิน
กูจะเอาหกสิบสี่อัน เออสี่ สี่ชุดอีก
เขาว่าไปหามึง
อีกหนึ่งชุด อีกหนึ่งชุด
เฮ้ยปั๊บปั๊บให้หัวใจมันอยู่ทางล่างไง
อีกชุดเดียวเดียว
เอ้ย มึงก็ปรับเองตัว
บ้านแม่งสิปั๊บวับ
ปั๊บให้หัวใจมันอยู่ทางล่าง
มึงปรับเป็นบ่หัวใจอยู่ทางล่าง
มาเป็นกูจะปั๊บให้ให้ว่าไปหามึง
ทุกคนต้องรับตา รับตา
อืมเพิ่งแล้วก็ได้ปิดตาพี่บอกกัปตันแมงสีเบิ้ง
อืมกูว่าให้เบิ่ง
อย่าบอกเนี่ยอย่าบอกเนี่ย
ได้ไง
นี่กดเข้ามานี่แล้วก็เลื่อนให้สุดนะ เนาะจากมัวก็กดขึ้นไปมึง
เออ
อ่า ได้ละอ่ะ
แล้วมันกลับไปว่าไป